บันทึกไทยเบฟหน้านี้ โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
ความดีของวิชาชีพก็คือตรงต่อวิชาชีพ ช่วยผู้ป่วยที่เข้ามาเนี่ยช่วยเขาให้ได้ดีที่สุด อันแรกเลยเขาบอกว่าเอ๊ะที่นี่ดูแต่ไตอย่างเดียวหรือเปล่า เออถ้าเผื่อว่าเป็นเบาหวานมาได้ไหม โรคหัวใจมาได้ไหม ความดันมามาได้ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีคุณหมอเรื่องของเบาหวาน หมอหัวใจ หมอระบบประสาท พูดง่ายๆก็คือครบวงจรเกือบทั้งหมด ในฐานะที่ดูแลทั้งโรงพยาบาลนี้อยู่ มีอยู่อย่างเดียวเลยครับว่าให้คนไข้ทุกคนที่มาที่นี่ออกไปแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็จะบอกต่อๆกันไปครับ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน